กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่าน
สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำบุญใหญ่พามเด้อ ลูกสาวลูกชายทั้งหลังก็มากินน้ำกันเด้อ
สบายดีป่า ลุงป่าลุงเอ้ยมากินมาม่าน้ำ
มาพี่น้อง
ร้อยนะ
ลูกอีเด้อ
หวาน อุ้ยอาหารมื้อนี้ ต้มปลาป่นกระป๋อม
เยอะแยะ ยังวันเบิดแต่ปวดตัวปลาน่ะ
อันนี้จะใส่น้ำตาลเลย แซ่บอยู่พอต้มปลา
อืม
แต่กินแต่หยำอยู่บ่
สบายดีพี่น้อง
กินข้าว ข้าวแรงพี่น้องเอ้ย
นี่สอนง่ายๆเรื่องเด้อ
มันลวกปาก มันบ่ค่อย
แซ่บๆพี่น้อง เปิ่นกระป๋อม
มันอยู่นะ
มาคัดปลาไงเรื่อง มีพี่จนพ่อเลย เอาเพิ่งอ่ะ
ยืดออกมาผมก้มก้มยังหน่อยบอกก้มก้มข้อตัวน่ะเออนั่นนี่มันจะมาเปื้อนเออเวลากิน
เอามือตรงเลยล่ะ ขาวแซ่บ
มีผักสลัดอีก
กินเบิดเด้อ
ๆ
กินเบิดเด้อ
พักนั่งโค่นน้ำหายชื่นอย่างนี้บ่ทันได้กิน
เออ
เจ้าก็กินให้มันเบิดคือกัน
กินกับลาบเป็ดนะ
มันก็หัว
กินนะ
แม่ มากินเบิดได้
อืม
นี่ตัวไปแต่
อ๋อ มันได้สิเบิด
โอ้
ว้ายปลาตายแล้วยังเต้นอยู่เนาะ
อืม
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 ฟางตายยังเป็นแฟนอยู่
อืม
ไปกิน
เดี๋ยวใจ ตอนมันที่ มันเบิดไว้
บอกกินตอนนั้น
โอ้ยมาสั่งว่าเนี่ย
อืม
กินตอนกินแต่น้ำ
ก็มันก็กินไงลูก มันจังแซ่บ
บอกกินต้นมัน
มันก็มาได้กูแต่ว่า
สาวสุยบ่ได้ข้าวกินน้ำดอกพี่น้องเพราะว่ายังเป็นตากล้อง อันค่ากล้องเฮาก็มีอยู่แต่ว่ามันหัดโทรศัพท์หลายพี่น้องเอ้ยนะจอมันอยากเด้งออกแบบอัน มันเป็นแนวดึงขึ้นดึงลงมันบ่แม่นแบบเราซ้อหมุนเอาอันแบบเราซ้อหมุนเอานะมันถนอมหน้าจอโทรศัพท์นะอันนั้นบ่ถนอมเลยพี่น้องหากก็สังเกตได้อันใช้มาแต่เฮิงนะ มาสังเกตมันหนีโทรศัพท์ไปหน้าโทรศัพท์เด้งออกโอ้ยเสียใจบักไง ใช้มาตั้งโดนตั้งนาน ก็เลยบ่อันนั้นเลย บ่เอาใส่เลย ก็ให้ตัวเองเป็นตากล้องเอา
มันยังบนอีกบ่
บ่หนีบแล้วจับเอง
อืม
อันนั้นมันหนีบหลาย อีต้นโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย
อืมจากตัวมันลุก
ในเรื่องบุรีมันตรงป่านะ
อืม
โอ้
แล้วมีป่นกระป๋อมเลาแหละ เราบ่สนใจนำต้มปลาดอก
มันบ่มีต้มปลาดิ สิกินยังมัน
มันกระป้อมมัน
คันบ่มีกระป๋อมเด้บัดนี้
มันบ่มีกระป๋อมเด้
กินต้มปลา
อันต้มปลาบ่มี โตะอันต้มปลาบ่มีเด้จ้ะ กินยัง
กินปลาแดก
เดี๋ยวคือมันอ้วนขึ้นกว่าเก่านะแม่อีน้อย
อ้วนมันกินข้าว บ่กินข้าวแม่
มื้อเพิ่นหิวนอนนะตาเพิ่นน่ะนะมื้อเพิ่นไปแพ็คของนำเฮานะ ตาเพิ่นจนสิมื่นบ่ขึ้นหักฟื้นมื่น
อืม
เลือดน้อยทำให้นอน
ถามยามใดอยากนอนบ่มีแต่ฮื้อ เอาลงไปลงแก๊สโจมไปลงแก๊สอัดเมียนให้มันมืดเฮิงเติบพอตีแก๊สบึ้มขึ้นมาอีกแหละ ก็เลยบ่นอนจักเทื่อ
ท้องขึ้นแล้ว
สองคืนซ้อนกลางเว้นหมอก็บ่ได้นอนหมอก็ได้
อืม
เป็นหยัง
เมา
โอ้ย ม่วนใส่ม่วนใส่พอกินผักเน่า
อืม
คักแหล้ว
คนที่หนาว
อีพ่อเอ้ยเอามาตักก็ได้ต้มปลาน่ะพ่อ
อย่างเลย
กินโลดได้เฮาบ่ได้กินนำได้
เอา
ไปกินมื้ออื่นเจ้าหั้นแหละ อย่างเฮากินกะหางเดียวน้อยๆเบิดเท่านั้นแหละ เฮาละต้มให้เจ้าของอีแม่ก็บ่ได้กิน
อย่าแล้ว บ่ กินจนเบิดบ่แนว
อืมมาขึ้นกระดูกมันหันอยู่ครับ
<laughs>
กินนังมันนี่แหละ
หมูไปกินน้ำกันหมูกินกระดูก
นะกระดูกขาง
เบิ่งบ่ใจกินดูพี่น้องกินข้าวกับมาม่าจังว่าเป็นตาอ้วนตาพีเลย
อยากกินไข่
แล้วก็เฮ็ดขังอยู่เนาะ
อืม ลวกแล้วมันจังขาวเนาะ
อืม
ย่านะ <coughs> ได้หนูมาให้จักโตก็
ตัวเดียว
กินข้าวกับต้มมาม่ากินแล้วเด้อต้มมาม่ากะอย่าว่าอยากจงได้
คือแซ่บตัวของเจ้าเฮ็ด
ฮะ
มันได้ชงแล้ว
บ่ได้จงเด้อ
มันหอมมันหอย
มันยังอิ่มเนาะอิ่ม
โอ้ย บ่สิเว้าแนวนั้นกินมันเบิดแล้วแหละ
กินบ่เบิดก็เลี้ยงกินมือใหม่
โอ้ก็ย้านว่าเส้นนิด โปมือยังว่าน้อยได้อบักหลา ครอบครัวพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับครอบครัว
หรือตกงาน
ต้มน้ำมัน
ต้มน้ำเปล่าซื่อๆแหละต้มเมี่ยนซื่อๆต้มเมี่ยนตันไผ่
ต้มกินนี่
ใช่อยู่กับตอนนั้น
อืม
อิ่มมาได้ อิ่ม
ถั่วต้มหลายแท้ต้มจักห่อ
มันเจ้าอิ่มเฮาก็อิ่ม
ท้องท้อง
สองห่อโถคือหลายแท้
น้ำมันหลาย
เออต้มสดน้ำดีแหละ ข้อยสิสดดอกน้ำมัน
ท่านอยู่บ่ใจอิ่มเฮาก็อิ่ม
ฮ้วย
นั่งกินเบิดอยู่นี่
น้องดาวอยู่ บ่พอดอก
อหลีหั้นแหละ
อืม
กินมาม่าแหละกินฮอดน้องดาวพี่น้องเอ้ยตอนอัน <coughs> เมื่อบ้านเพิ่นน่ะ มาม่าห่อหนึ่งบ่จักเอาข้าวจ้ำบ่จัก สดกินบ่จักข้าวจ้ำมาม่าอัน มันสิเป็นมาม่าเวียดดอกพี่น้อง เขาเจ้าขายห่อละพันทางบ้านเพิ่นน่ะตอนเราเมื่อนี่แหม
อืม
คันมีโอกาสก็อยากมาเล่นนำเพิ่นอยู่พี่น้องหักรอให้มี <coughs> ค่าน้ำเมือกน้ำมันซะก่อนการเดินทางเนาะพี่น้องมันก็ต้องใช้เงินใช้ทองเอาเมื่อโตเปล่าก็บ่อยากจูงรถมาแหล้วไกลบ่ไกล มีเงินมีคำก่อนจั่งสิเมือเล่นนำเพิ่นเมื่อจอบมาเยี่ยมเพิ่นเนาะ อย่างน้อยก็
อีบ่ได้เอาไข่นั่นใส่
มีติดธงจัก 4,000ซะเนาะ
เนี่ย
อืม
4,000 5,000เพื่อการจำเป็นหั้นนะ ก็สิเมือได้อยู่
ใครอยู่หรอ
เพื่อนน่ะ
คันน้อยกว่าหั้นก็
แต่น้ำมันโหลดมันก็เป็นพันตายอ่ะ
เออบัดนี้เราเมือเดะเราไผอยากซื้อนั้นซื้อนี้สู่เขากินนำแหละ
อืม
คันมีก็เนาะไผอยากแบ่งอยากปันแหละ
อืม อืม
เพิ่นว่ากินบ่อันนั้นอันนี้เมือก็ผัดบ่มีแนวกินแหล้วทางนั้นเพิ่นว่า
อืม
สิกินหยังก็ซื้อมาสู่โตเรากินนำซื้อสู่เพิ่นกินนำหั้นแหละกินบ่นั้นกินบ่นี้หั้นแหละ ก็รอให้มีเงินในถุงในไถ่ก่อนเนาะจั่งสิมาเยี่ยมมายามเพิ่นกับ วางเวียกวางงานซะก่อน ที่สำคัญก็รอให้มีเงินก่อน <laughs> ก็จั่งสิเมือก็อยากมาเยี่ยมมายามเพิ่นอยู่คันเราเมือแต่โตเปล่า ก็
มือเพื่อนมือเพื่อนพระ
มันผัด สิได้จูงรถมาติ
มันสิกินอีกบ่เขา
กินหยังบอกกินข้าวนะ
อยากมาเยี่ยมมายามหมอน้อยๆน่ะก็ปานนี้พี่น้องเอ้ย ใหญ่แล้วแหล้วปานนี้
สบายดีรีบละ
น้อยๆน่ะใหญ่แล้วหน้าเบ้งอลึงอยู่พี่น้องเอ้ย
เมื่อ ต้องมันอ้วนนะเล็กน้อย
น้องโดมน้องดิวเออน้องดิว อิ่มแล้ว โธ่
นางดาวนางเดือนเต้าดี
เออ ตะกี้เพิ่นอยากซื้อให้คำผ่าน เซาเทาะว่ะ
ยังบ่ทันอิ่มจ้ะ
กิน
เดี๋ยวเอานั่งเดียวสอง
อืม
ไผสิไปอิ่มนะอีผัวใจ
คน
อืม นั่นพอใจอยากหายอยากอย่างอ่ะ
อยากมาเยี่ยมมาเบิ่งคันเมื่อข้าวนี่ก็สิเมื่อชีเฮิงๆอยู่พี่น้องเอ้ยเมื่อขุดเอากับปูแดงซะก่อนเนาะแม่สิมาเอากับปูแดงขุดเอาหลายๆโลดแม่เอ้ย
ว้ายกูถึง
โอ้ยเขาไปตั้งแต่เช้า9 โมงเดี๋ยวเป็นของ
เขาคุดบอกเขาแย่แล้วนะ
อืม
เขาแหย่เอาเขาสิมาเอาหลายๆขายมันราคาแพงก็ดอกกับปูแดง ถ้าได้ก็สิแก่มานำหั้นแหล้ว
แก่มาได้บ่
ได้หั้นแหล้วมาขายพอได้ค่าน้ำมันตัวหมอนี่ใครก็ไปซื่อๆ
มีสดกันน้ำลายหันแล้วเหนียว อืม กินตอนนะ
อาที่สดน้ำมันเป็นเบิด
พี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนสบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
ผัว
สบายดีพี่น้อง
เสียงหั่นนะ